หากใครคิดกำลังจะเติม Robux อยู่ เรามีร้านมาแนะนำ ร้านบับเบิ้ลช็อป ร้านรับเติม gamepass และขายไก่ตันที่มีบริการที่ดีที่สุด ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติม gamepass rate สิบสาม เติมไวไม่ต้องรอนานเป็นชั่วโมง มีขาย ไอ ดี Roblox ไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท มีเติม Robux โปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดร้อย Robux สั่งซื้อได้ทั้งทางเว็บหรือทักหาเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Roblox คนสุขท่านกันด้วยนะครับ พบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว map ใหม่นะ เป็น map ของคนไทยสร้างนะทุกคน map นี้ก็จะมีชื่อว่า Ro Piece Online นะครับทุกคน map นี้ก็จะมีชื่อว่า Ro Piece Online นะครับทุกคน map นี้ก็จะเป็น map ของแบบอ่าของคนไทยสร้างนะไม่รู้นะว่า อ่า map นี้จะมีแบบฝรั่งฝรั่งสร้างด้วยหรือเปล่าที่หลักๆนะแอดมินเขาแบบเป็นคนไทยเข้ามาขอให้พี่แบบติดต่อรีวิวโปรโมทอ่ารีวิว map เขาให้นะเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวนะครับวันเนี้ยมาครับทุกคนเออแต่ก่อนตอนที่พี่เข้าเกมเมื่อวานทุกคนคือผลมีโคตรเยอะครับทุกคนคือแบบมันเยอะจริงนะแต่ตอนนี้เขาน่าจะแก้นะโอ้พี่ไม่น่าแบบกินผลล่องหนเลยอ่ะคือผลมันมีเยอะจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะตอนแบบเราเปิดเกมเข้ามามันจะมีผลมาให้เลือกแบบโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนแอดมินเขาน่าจะแก้บั๊กแล้วนะครับมาทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวระบบเกมคร่าวๆนะครับทุกคนระบบเกมคร่าวๆอันนี้ก็จะเป็นหลอดเลือดนะครับแล้วก็หลอด stamina นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหลอด stamina ครับแล้วก็ เมนูก็จะอยู่อ่า อ่าข้างล่างนี้เลยนะทุกคนนี่นะครับหรือกดตัว M ก็ได้นะในในคอมก็กดตัว M ก็ได้นะครับเมนูก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะน่าจะเป็นฮาคีหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบข้อมูลอะไรในตัวเรานะครับเนี่ยแล้วก็จะมีตรงใส่โค้ดตรงนี้นะครับเป็นรูปอาทวิตนะครับแล้วก็อันไหนอีกเนี่ย การตั้งค่าอ๋อปิดเปิดเสียงเพลงอะไรต่างๆแล้วก็กระเป๋า มันกดไม่ได้น่าจะยังบั๊กอยู่นะครับทุกคนแล้วก็เสกลงเสกเรือก็มีนะครับแล้วก็ตรงอันนี้ก็จะเป็นตรง shop เอา ชิบหายแล้วมันมันเหมือนมันบั๊กนะ map มันเพิ่งเปิดนะครับทุกคนใน map อาโรพีทนี่ครับมันเพิ่งเปิดนะทุกคนเออทุกคนใครที่แบบ อ่าดูคลิปนี้พี่อยู่นะรีบเข้ามาฟาร์มเลยเพราะว่าหนึ่งเลยนะมันฟาร์มโคตรง่ายดูดิตอนนี้พี่ level max แล้วนะครับก็คือเลเวลตันแล้วคือแบบ ต่อยพวกนี้แบบประมาณ สิบยี่สิบ ตัวเนี่ยทุกคนคือแบบ โอ้ทุกคนครับคือแบบเลเวลตันเลยนะเนี่ยเหมือนมันบั๊กหรือเปล่าหรืออะไรยังไงพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนระบบพวกระบบวิ่งก็จะเป็น W สองครั้งนะทุกคนเนี่ยแล้วก็ dash ก็จะเป็นตัว Q เหมือนเดิมนะเหมือนแบบ อ่าไอแกนพีชเลยนะทุกคนไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนนะมันเป็นระบบอะระบบการแบบการวิ่งอะครับมันจะ W สองครั้งนะครับแล้วก็ตัว Q ก็จะเป็น dash ไปข้างหน้านะครับดูดิ ก็จะเป็น dash ไปข้างหน้านะครับแบบนี้นะครับโอ้โหแล้วก็ระบบการต่อยนะครับก็จะเป็นแบบอ๋อ ต่อยมันได้ยินแต่เสียงอะทุกคนแต่มัน มันได้ยินแต่เสียงแต่มันยังไงอะมันไม่แบบมันมือมันไม่ต่อยอะโอ้โห มันน่าจะ bug นะไม่งั้นก็แอดมินยังไม่ทำขึ้นมาดูดิครับส่วนไอ้พวก skill ก็จะมีประมาณห้า skill นะ skill แรกก็จะเป็น ตูมน่าจะแบบอ่า การแบบทุบอ่าพื้นหรือเปล่าดินทุบพื้นดินอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันครับแล้วก็ skill X X X ใช้ไม่ได้ครับ C ก็ไม่ได้ครับทุกคน B ล่ะไม่ได้ครับ B ก็เหมือนกันครับ B ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับดูดิ โอ้ใช้ได้แต่ skill เอ skill อ่า X เนี่ยโอ้โหเกินแล้วก็ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายดาบนะครับทุกคนไม่รู้นะกี่บาทเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โหแล้วคุยเหมือน map อันนั้นเลยอ่ะ อ๋อหนึ่งหมื่นเบรีนะครับซื้อดาบนะแต่ตอนนี้คือตังค์พี่ไม่พอน่าจะซื้อไม่ได้นะครับทุกคนเลย น่าซื้อไม่ได้นะแล้วก็ตรงนั้นเป็นตรงอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนซื้อปืนหรือเปล่าไม่งั้นก็สุ่มพงสุ่มผลหรือเปล่า เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนครับปึ๊บปึ๊บ อันนี้อ่าคืออะไรอ่ะ อ๋อ ตรงสุ่มผลครับโอ้ไม่ใช่ตรงซื้อผลนะครับเนี่ย อ๋อ ตรงซื้อผลพวกผลปีทรงปีศาจโอ้โห เนี่ย โอ้โห ดูดิทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นไอ้ candy อ่ะทุกคนอันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยทุกคนซีซีในแกนพีชมาทำอะไรอะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยมันมาได้ไง map เถื่อนหรือเปล่าแบบเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้คือแบบพี่ไม่แน่ใจนะทุกคนโอ้โหดูดิอ่ะโอ้โหซีซีมันมาทำไมอ่ะเฮ้ยเกินปุยมุยแล้วก็ไอ้ข้างหน้านั้นก็จะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้ตัวทีโอตัวทีค้าง ปึ๊บ เออพวกอ๋อเรือหรือเปล่าแล้วก็พวกผลปีศาจนะทุกคนผลปีศาจพี่อันนี้พี่กินบทลองโหดนะทุกคน แล้วก็ skill อ่า Z นะทุกคน skill Z นี่นะทุกคน skill Z ก็จะเป็นแบบการแบบอ่าล่องหนนะครับทุกคนดูดิ มันใช้ได้แค่ skill เดียวเห็นไหม skill เนี่ยมันแสดงว่าเขายังไม่ทำนะทุกคนคือแบบ มันใช้ได้แค่ skill เดียวอ่ะเกินไปเปล่าดูดิโอ้โห ใช่แล้วใช้ได้แค่ skill เดียวทุกคนแล้วมอนมันไม่เห็นเราด้วยนะทุกคน ปึ๊บอ๋อมันเห็นมันเห็นมันเห็นอ๋อล่องหนแล้วทำไมมันเห็นวะ เฮ้ยเอ้ยนึงนึงขอต่อยกันมา ปุ๊บปุ๊บโห อุตส่าห์เราล่องหนนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมันเห็นเราวะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่รีบต่อยอยู่เนี่ยโอ้โหคือแบบนี้ <laughs> มันเป็นแบบแนวยังไงไม่รู้ทุกคนทุกคนช่วยแบบอ่าคอมเมนต์หน่อยครับว่ามันเป็นแบบ แนวแบบกาวๆหรือเปล่าหรือมันแบบยังไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆหรือมันเป็นแบบเถื่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจถ้าพี่พูดผิดยังไงพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคนเนี่ย เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็สโขจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย